สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พ้อกันยามบ่ายของมื้อวันที่สามสิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ค่ะคาดหมายลักษณะอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงบางหม่องเนาะค่ะลมที่พัดปกคลุมในมื้อนี้ก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าเนาะค่ะในช่วงมื้อวันที่สามสิบกรกฎาคมถึงห้าสิงหาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงบางหม่องเนาะค่ะลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน